Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูจากแตงกวาแบบแซ่บๆมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเราจะไปเตรียมทำเต้าหู้กรอบกันก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพด อัลมอนด์ป่นค่ะ ไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะ กระเทียมผง พริกป่นเนื้อละเอียด แล้วก็จะมีพริกไทยดำป่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน จะลองชิมรสชาติดูก็ได้นะคะ อย่าให้เค็มเกินไปค่ะ จากนั้นให้เรานำไปคลุกกับเต้าหู้แข็งที่เราหั่นเป็นเต๋าไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็จะนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน 180 องศาก็ประมาณสัก 10 นาทีค่ะ ระหว่างรอเราก็จะไปเตรียมทำน้ำยำไว้ก่อนนะคะ ใช้กระเทียม1กลีบใหญ่สับให้เล็กๆเลยค่ะ ตามด้วยพริกสดนะคะ ปริมาณตามชอบ มะนาวประมาณครึ่งลูกค่ะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปใส่ในถ้วยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณสัก2ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะ จะลองชิมดูก่อนก็ได้นะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะไปเตรียมแตงนะคะ วันนี้ใช้เป็นแตงร้านนะคะ ก็จะปอกเปลือกออกนิดนึงนะ เพราะว่าเปลือกก็จะมีส่วนที่ค่อนข้างแข็งอยู่นะคะ ถ้าใครใช้แตงกวาอาจจะไม่ต้องปอกก็ได้นะ จากนั้นเราจะผ่าลายยาวเป็นสีนะคะ แล้วก็เราจะเอาไส้ตรงกลางออกค่ะ แล้วก็ให้เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ สูตรนี้ก็จะใส่ผักกาดขาวนะคะ ประมาณสัก2ใบใหญ่ๆ ให้เราผ่าครึ่งแล้วก็ซอยเป็นฝอยๆได้เลยนะคะ ผักชีสักประมาณ1ต้น อัลมอนด์คั่วนะคะ สับหยาบแล้วก็จะมีหอมแดง จากนั้นเทน้ำยำราดลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยเต้าหู้อบกรอบนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับยำแตงกวานะคะ ใครไม่กินเต้าหู้ก็เปลี่ยนเป็นหมูกรอบก็ได้นะคะ บอกเลยนะว่าแซ่บอร่อยมาก ลองไปทำทานกันดูค่ะ